ไม่ทราบว่าคุณมาหาใครคะ
มาหาเอก
คุณคือ
ฉันเป็นแฟนของเอก แม่คะนางผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเหรอคะ
อ๋อ มันน่ะเหรอ มันก็เป็นแม่บ้านน่ะ นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
แม่คะแม่จ้างแม่บ้านแบบนี้เข้ามาได้ไงคะรู้ไหมเสื้อตัวนี้ของฉันอะแพงแค่ไหนอีแม่บ้านกระจอก
พี่เอก พี่เอกคะ กินข้าวได้แล้วค่ะ
โอเคครับ Morning ครับแม่
Morning จ้ะ
ค่อยๆกินสิคะจะรีบไปไหนเนี่ย
ผมสายแล้วอะเดี๋ยวโดนหักเงินเอา
จ้ะ ตั้งใจทำงานนะลูก
ครับแม่ พอไปก่อนนะ
สู้ๆนะคะคุณ
ครับ พอไปกันนะลูก
ไม่ทราบว่าคุณมาหาใครคะ
มาหาเอก
คุณคือ
ฉันเป็นแฟนของเอก อ้าวคุณแม่
อ้าวจูเป็นไงมาไงล่ะลูก
สวัสดีค่ะคุณแม่
จ้ะ เข้ามาในบ้านก่อนมา
ค่ะแม่
นั่งก่อนลูกนั่งก่อน
คิดถึงคุณแม่มากเลยค่ะคุณแม่
เหมือนกันลูก ลูกก็น่ารักไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ มองอะไรล่ะ ไปเอาน้ำมาเสิร์ฟสิ
แม่คะนางผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเหรอคะ
อ๋อ มันน่ะเหรอ มันก็เป็นแม่บ้านนะ
แม่บ้าน ทำไมแม่จ้างคนท้องมาเป็นแม่บ้านล่ะคะ นี่แม่ไม่บอกว่าเป็นแม่บ้านหนูคิดว่าเป็นเมียเอกซะอีก
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกลูก แม่จ้างมันตั้งแต่ก่อนมันท้องแล้วไง ผัวมันทิ้งไป ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว แม่สงสารก็เลยไม่ไล่มันออกน่ะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะแม่
ไม่ใช่อะไร ยังไม่รีบไปเอาน้ำมาอีก นี่ทำหน้าที่อ่ะเดี๋ยวฉันไล่ออกซะเลย ไปสิ
ตกใจหมดนึกว่าเอกเปลี่ยนรสนิยมซะอีกแม่
ว่าแต่ลูกเถอะกลับมาจากฝรั่งเศสเมื่อไหร่ละเนี่ย
หนูเพิ่งลงเครื่องเลยค่ะแม่ลงเครื่องปุ๊บก็รีบมาหาคุณแม่เลยค่ะเนี่ย
น่ารักตลอดเลยนะเราโอ้ยดูสวยขึ้นเป็นกองเลย
จริงเหรอคะคุณแม่
จริงสิจ๊ะ แล้วลูกกลับมาคราวเนี้ย คงได้มาไม่น้อยละสิ
ก็แน่นอนสิคะคุณแม่ หนูมีของฝากจากฝรั่งเศสมาฝากคุณแม่ด้วยนะคะ
อุ๊ยตาย อุ้ยแม่ชอบมากลูกชอบชอบ ขอบใจลูกมากนะเอ๊ะมีของมาฝากแม่ตลอดเลย
เป็นน้ำใจเล็กๆจากหนูค่ะคุณแม่
ว่าแต่ แล้วลูกจะกลับฝรั่งเศสอีกเมื่อไหร่ล่ะ
คงไม่กลับแล้วค่ะแม่ กลับมาครั้งเนี้ยตั้งใจจะกลับมาแต่งงานกับเอกค่ะ
นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
แม่คะแม่จ้างแม่บ้านแบบนี้เข้ามาได้ไงคะรู้ไหมเสื้อตัวนี้ของฉันอะแพงแค่ไหนอีแม่บ้านกระจอก
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ที่รัก ลุกก่อนลุกก่อนค่อยๆค่อยๆ
ที่รัก แม่ ไหนแม่บอกว่าเป็นแม่บ้านนี่คะ
แม่บ้าน แม่บ้านอะไร นี่มันเมียผมไม่ใช่แม่บ้าน แม่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมเมียผมถึงล้มกองอยู่กับพื้นแบบนี้
คือ แม่
นี่เอกทำไมคุณถึงได้เปลี่ยนไปมากขนาดนี้ ไปคว้าผู้หญิงหน้าบ้านๆมาทำเมียเนี่ยนะ สวยก็ไม่เห็นสวยสวยสู้ฉันก็ไม่ได้
คุณมีสิทธิ์อะไรมาว่าเมียผมแบบนี้ ใครเชิญคุณมาบ้านผม เป็นแค่แฟนเก่าก็อยู่ส่วนแฟนเก่าไปสิ จะมายุ่งกับผมทำไม
นี่คุณกล้าตบหน้าฉันเพื่อปกป้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะ
หุบปากเขาคือเมียผมไม่ใช่คนนอกอย่างคุณ รีบออกไปจากบ้านผมซะ
เอก ทำไมแกไปไล่จูแบบนั้นล่ะฮะ
ใช่ คุณกล้าไล่ฉันเหรอเมื่อก่อนคุณไม่ใช่แบบนี้นี่ ไหนคุณบอกว่าคุณรักฉันที่สุดในโลกไง
ใช่ คุณเคยเป็นผู้หญิงที่ผมรักที่สุดในโลก ตั้งแต่ที่คุณหนีตามผู้ชายไปอยู่เมืองนอก คุณก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่ผมรักที่สุดอีกต่อไป
อะไรนะ หนีตามผู้ชาย
ใช่ครับแม่ แม่คงคิดว่าจูเนี่ยไปหาเงินกลับมาที่บ้านนะสิ แม่คิดผิดเหรอครับ ผู้หญิงคนเนี้ยร้ายกว่าที่แม่คิดตั้งเยอะ ทำไม โดนเขาทิ้งมาละสิ หรือเห็นผมรวยขึ้นมาหน่อยอยากจะกลับมาขอคืนดี มันสายกันไปแล้วจู
เอกเมื่อก่อนคุณไม่ใช่คนแบบนี้นะ ไม่ว่าฉันจะทำอะไรผิดคุณก็พร้อมให้อภัยฉันเสมอ
ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ก็เหมือนคุณนี่ไง ไม่ต้องพูดให้มันมากความ รีบไสหัวออกไปจากบ้านผมซะ ไป มิ้น เป็นอะไรมากไหม
ไม่ได้เป็นไรค่ะพี่
แม่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมแม่ถึงปล่อยให้คนนอกมาทำร้ายเมียผมแบบนี้
แม่ขอโทษลูกแม่ขอโทษ
นี่ถ้าผมไม่ลืมแฟ้มงานนะเมียผมคงแท้งไปนานแล้ว
แม่ขอโทษลูกแม่ขอโทษ
ไปมิ้นขึ้นไปพัก
ค่ะ
ค่อยๆ